10 สิ่งที่ควรทิ้งออกไปให้ได้ และพอแค่นี้ในปีนี้ คุณจะต้องให้สัญญากับตัวเองว่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง เพื่อที่ปีหน้าคุณจะรองรับความสำเร็จที่คุณต้องการ รองรับความสุขที่คุณต้องการ ข้อ 1 สิ่งที่คุณควรจะทิ้งออกไปให้ได้ และพอแค่นี้ก็คือการกล่าวโทษตัวเอง ไม่ว่าจะเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นในตอนนี้ เชื่อว่าคุณทำดีที่สุดแล้ว การโทษตัวเองเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยเราเป็นคนที่จะต้องรู้สึกรับผิดชอบกับเรื่องที่มันเกิดขึ้น แต่เชื่อเถอะครับว่าเหตุการณ์อะไรก็ตามทั้งดีและไม่ดี เราและผู้อื่นเนี่ยต่างเป็นสาเหตุของความรับผิดชอบที่จะต้องรับผิดชอบในเรื่องนั้น เพราะฉะนั้นไม่โทษเขาไม่โทษเรา เพียงแต่ว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนั้นจะดีกว่า ทิ้งออกไปนะครับ การโทษตัวเอง เพราะว่ายิ่งเก็บเอาไว้ก็ยิ่งหนักขึ้นทุกที แล้วปีหน้าเนี่ยมันก็อาจจะฉุดรั้งคุณก็ได้ ฝึกปล่อยวาง ไม่โทษตัวเอง ไม่โทษใคร แต่เข้าใจมากขึ้น หาบทเรียนในเรื่องนั้นให้มากขึ้น และไปต่อ ข้อ 2 สิ่งที่คุณจะต้องทิ้งออกไปให้ได้ และพอแค่นี้ก็คือ เรื่องที่คุณควบคุมไม่ได้เลย เรื่องอะไรก็ตามที่คุณควบคุมไม่ได้ ฝึกที่จะเข้าใจมัน และปล่อยวาง จงหันไปโฟกัสเรื่องที่คุณควบคุมได้จะดีกว่า คุณไม่สามารถควบคุมให้ใครคิดดี พูดดี ทำดี หรือเข้าใจทุกอย่างที่คุณคิดและทำหรอกครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญกลับมาโฟกัสที่ตัวเองจะดีที่สุด ถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะดูห่วง ดูแคร์บางเรื่อง บางคน แต่คุณต้องเข้าใจว่าเราควบคุมได้แค่บางเรื่องจริงๆในชีวิต ข้อ 3 เลิกได้แล้วนะครับที่จะไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง ทิ้งออกไปเลยและพอแค่นี้ บางครั้งเนี่ยคุณให้คำตัดสินคนอื่น คำวิพากษ์วิจารณ์ คำพูดเชิงลบ ทัศนคติลบๆของคนอื่นเนี่ยมาตัดสินตัวเรามากเกินไป จนเราเนี่ยมีอารมณ์โกรธ เกลียด ไม่พอใจ คุณรู้ไหมครับว่าหนึ่งอารมณ์ที่คุณคิดลบเนี่ยมันทำให้คุณเนี่ยมีการกระทำที่เปลี่ยนไป ความเชื่อที่เปลี่ยนไป รวมไปถึงการสูญเสียความมั่นใจ อย่าที่จะคิดว่าเฮ้ยฉันเนี่ยไม่มีคุณค่านะ หรือบางครั้งเนี่ยฉันไม่ดีพอ คนอื่นเนี่ยเขาบอกมันก็ถูกต้องนะ หรือเราเนี่ยต้องแคร์คนอื่นมากเกินไป อย่างที่บอกนะครับ เราไม่สามารถเอาใจทุกคนให้รู้สึกดี คิดดีกับเราได้ทุกคน และแน่นอนว่าถึงคุณจะเก่งขึ้น รวยขึ้น ใครก็ตามที่เขามีทัศนคติไม่ดีกับเรา ยังไงมันก็ไม่มีอยู่ดีจริงไหมครับ อย่ากลายเป็นคนที่ไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง และให้ความคิดคนอื่น คำพูดคนอื่น มันสำคัญกว่าตัวเอง เพราะว่ามันคือสิ่งที่ฉุดรั้งเราสุดๆ ข้อ 4 สิ่งที่คุณจะทิ้งออกไปให้ได้ และพอแค่นี้ก็คือการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ซึ่งไม่มีประโยชน์อะไรเลย หากวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่เริ่มต้นไปสู่วงการของการประสบความสำเร็จ อย่าไปเปรียบเทียบว่าเขาสำเร็จมาก เพราะว่าคุณก็แค่เริ่มต้น ต้นทุนของเขาอาจจะมากกว่า มันก็ไม่เป็นไร มันไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบ ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องของการเปรียบเทียบ เขาดีกว่า เขารวยกว่า เขาโชคดีกว่า เขามีต้นทุนที่ดีกว่า เลิกเปรียบเทียบ และคุณจะมีพลังงานที่มากขึ้น เพราะว่าคุณได้หันกลับมาโฟกัส พัฒนาในสิ่งที่เป็นคุณจริงๆ ข้อ 5 สิ่งที่คุณจะต้องทิ้งออกไปให้ได้ และพอแค่นี้ก็คือคนที่ทำให้คุณเสียใจ คนที่ทิ้งคุณ คนที่มีทัศนคติไม่ดีกับคุณ คนที่ไม่ชอบคุณ คนที่วิพากษ์วิจารณ์ตัดสิน หรือว่าท้าทายชีวิตคุณให้รู้สึกแย่ ทิ้งออกไปให้ได้เลยนะครับ คนที่บั่นทอนกำลังใจ คนที่ดับฝันของคุณ คนที่ไม่มีวันเข้าใจคุณแม้ว่าคุณจะพยายามเพื่อพวกเขา อยู่ตรงนั้นเพื่อพวกเขามากแค่ไหน และแน่นอนว่าจากวันนี้เป็นต้นไป คุณจะไม่จมอยู่กับอดีต คุณจะไม่จมอยู่กับช่วงเวลาร้ายๆ ลองคิดดูสิครับว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจมกับความโกรธ เกลียด เศร้า น้อยใจ แล้วมันมีประโยชน์หรือเปล่า มันมีแค่การเสียเวลา ประโยชน์แทบไม่มีเลย ข้อ 6 ไม่มองแต่เรื่องที่เป็นลบ ไม่มองแต่สิ่งที่มันเป็นลบ เพราะว่าเมื่อคุณย้ายโฟกัสไปยังสิ่งที่เป็นลบ คุณย่อมดึงดูดสิ่งที่เป็นลบเข้ามา ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น แน่นอนครับ เราหลีกเลี่ยงอารมณ์เชิงลบไม่ได้ แต่เราสามารถมีสติในการรับมือกับอารมณ์เชิงลบได้ หากคุณเนี่ยมีอารมณ์เชิงลบที่ผ่านมาหรือณขณะนี้ ให้ฝึกจับตัวเองสังเกตการให้ทันว่าตอนนี้ขณะนี้ฉันกำลังมีอารมณ์ลบ อย่าพยายามที่จะหนีอารมณ์ แต่พยายามที่จะเข้าใจและเรียนรู้ว่าอารมณ์นี้กำลังให้บทเรียนอะไรกับเราจำไว้เลยว่าคุณไม่ใช่อารมณ์ของคุณ คุณแค่กำลังพยายามทำความเข้าใจว่ามันกำลังสั่งสอนและให้บทเรียนอะไรกับคุณ แค่เรียนรู้และไปต่อแค่นั้นเอง ไม่จำเป็นต้องเป็นอารมณ์นั้นก็ได้ แค่เผชิญหน้า เรียนรู้และเข้าใจก็พอ ข้อ 7 ฝึกคิดให้สม่ำเสมอกับทุกเรื่องที่เป็นบวกในชีวิต เรื่องอะไรที่สำคัญจากนี้เป็นต้นไปต้องให้ความสม่ำเสมอกับมัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เงิน และความสัมพันธ์ เมื่ออะไรเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วในชีวิต หรือกำลังจะดี เร่งความถี่ในการสม่ำเสมอกับมัน คิดว่าทุกอย่างเนี่ยกำลังสร้างให้เราเนี่ยเติบโตในวันข้างหน้า เพราะฉะนั้นจงจัดลำดับความสำคัญว่าเรื่องอะไรสำคัญต้องให้ทำสม่ำเสมอ และเรื่องที่ไม่สำคัญเอาไว้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่อยทำทีหลังก็ได้ เพราะฉะนั้นคนส่วนมากพุ่งความสนใจไปที่เรื่องที่ไม่สำคัญ จึงทำให้พวกเขาเนี่ยสม่ำเสมอกับเรื่องที่ใช้เวลาแบบผิดๆ เพราะฉะนั้นคุณจะฝึกให้ความสำคัญกับเรื่องที่สำคัญกับชีวิตคุณจริงๆ นั่นก็คือทำแล้วดีกับชีวิต ทำแล้วดีต่อใจ ทำแล้วเปลี่ยนชีวิต ทำแล้วเพิ่มรายได้ ทำแล้วเพิ่มยอดขาย อะไรที่ไม่สำคัญ ปล่อยวางความถี่ของมันซะบ้าง ทำให้น้อยลงหรือไม่ทำเลย อะไรสำคัญ ทำสม่ำเสมอและทำให้มากขึ้น ข้อ 8 เลิกเอาชนะคนที่ไม่เห็นคุณค่าของคุณ เลิกอธิบายกับคนที่ไม่เข้าใจชีวิตของคุณ เลิกอธิบายทุกอย่างกับคนที่มีทัศนคติแย่กับคุณ เลิกพยายามเอาชนะคนที่ไม่มีเหตุผลกับคุณ เลิกพยายามพิสูจน์ว่าคุณน่ะดีมากพอ คุณโอเค คุณเป็นคนที่ดีและ perfect มากๆสำหรับพวกเขา เลิกทำทุกอย่างเพื่อคนที่ไม่เข้าใจคุณ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเลิกสิ่งนี้ได้ ชีวิตคุณจะพุ่งทะยานและเข้าใจตัวเองมากขึ้น มีพลังมากขึ้น และแน่นอนครับว่ามันให้มีสัมภาระในทางจิตใจมากขึ้น ข้อ 9 สิ่งที่คุณจะต้องทิ้งออกไปให้ได้ และพอแค่นี้ คือการโหมงานหนักจนไม่มีเวลาพักผ่อนทำทุกอย่างหนักมากเกินไปจนไม่มีเวลาให้กับตัวเองและครอบครัว จงจัดเวลาให้กับตัวเองหลังจากนี้เป็นเวลาส่วนตัวซะบ้าง ที่เราอาจจะนั่งสงบสงบในธรรมชาติที่สงบ แล้วก็รู้สึกดีกับตัวเอง หรือบางครั้งไปใช้เวลากับครอบครัวซะบ้าง และบางครั้งอย่าทุ่มเทงานหนักทุกอย่าง จนลืมเวลาพักผ่อนของตัวเอง บางคนนอนดึกมากๆ เพราะว่ากลัวทำงานได้น้อยเกินไป เดี๋ยวจะเสียเวลาเดี๋ยวทำงานได้ไม่เยอะ แต่สิ่งสำคัญร่างกายเนี่ยคือทรัพย์สินที่แพงที่สุด หากคุณละเลยมัน คุณไม่สามารถกู้มันกลับมาได้ให้100%แม้คุณจะทำการรักษาหรือว่ารับประทานยาอะไรก็ตาม จริงไหมครับ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรทำงานก็ต้องทำงาน แต่ก็ต้องแบ่งเวลาให้กับร่างกายและตัวเองบ้าง เพื่อที่ร่างกายของคุณจะได้กลายเป็นเครื่องจักรผลิตเงินล้านอย่างแท้จริง จงดูแลสุขภาพก่อนที่ร่างกายเนี่ยจะเตือนภัย ให้คุณต้องระวังอะไรบางอย่าง ข้อ 10 เมื่อคุณสามารถผ่านพ้นความสัมพันธ์แย่ๆมาได้ คุณจะรู้สึกว่าคุณขอบคุณตัวเองที่ผ่านพ้นมันมาได้ เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ไม่มีอะไรไม่ดี มีเพียงแค่เราและเขาและเหตุการณ์หนึ่งแค่นั้นเอง แค่เข้าใจว่าทุกเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นมาทำไม ทุกเหตุการณ์ทั้งดีและร้ายมันเกิดขึ้นมาเพื่อคุณ จักรวาลแค่กำลังจะบอกคุณว่าอะไรเป็นสิ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้นับจากนี้เป็นต้นไป พัฒนามัน แก้ไขมัน คุณไม่สามารถทำให้ทุกคนพอใจได้ แต่คุณสามารถทำให้ตัวเองเข้าใจได้มากขึ้นได้ และนี่ก็เป็น 10 สิ่งที่คุณควรจะฝึกทิ้งออกไปให้ได้ และพอแค่นี้ในปีนี้ เชื่อว่าหากคุณทำได้อย่างน้อย1ใน 10 ข้อ คุณประสบความสำเร็จมากขึ้น มีมาตรฐานที่ดีขึ้น สงบสุขภายในจิตใจ และปลดปล่อยสัมภาระที่ติดอึ้งในจิตใจได้มากขึ้นครับ Motivation Podcast สวัสดีครับ